ขาย นี่แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่แล้วก็ หมกหน่อไม้ครับผม คำแรกขอหมกหน่อไม้ก่อนแล้วกัน หนึ่งสองสามลงท้อง เจ้าเดิม ที่ทางชอบกินอ่ะ แกงหน่อไม้ส้มพี่น้อง อันนี้ของโปรดทานเลยใช่ไหม แกงหน่อไม้ส้ม หนึ่งสองสามลงท้อง รายการ วันนี้10 บาทคือเก่าพี่น้อง สดน้ำโกโก้เลย ลงท้อง รายการ คำใหญ่ๆเลย หนึ่งสองสาม
มีของเล่นรถไหมอยู่ในห้องอ่ะ ใครอยู่ในห้อง
รายการ
ฮะ
สดน้ำ ค่อยตัดเอา ค่อยตัดออก อันนี้มกน้ำไม้ใส่อย่างมัน ได้การพี่น้อง ครบยังครบสามที่ยัง ยังใช่ไหม ผักกรอบ กินกับหมกหน่อไม้จะแซ่บไหมเนี่ย หนึ่งสองสาม ลงท้อง เอาละพี่น้อง มาเจอกันคลิปหน้ากินข้าวเข้ามาเนี่ย